สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ครัวกาฬสินธุ์พาเข้าป่ามันพี่น้อง มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะพี่น้องเอ้ย วันที่แปดบ่พี่น้องจ้า วันที่แปดตุลาบ่พี่น้องถ้าจำบ่ผิดเด้อ พาสภาพป่าเห็ดเนาะ หลังหนังหน้าหนาวหนังฝนตกหนังหิมะตกพี่น้องจ้า เห็ดก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง แต่ว่าเห็ดกินบ่ได้นี่เยอะแยะมากเลยค่ะ เห็ดสมปี เห็ดหน้างัวหน้าแลก็หลายพี่น้องจ้า แต่เห็ดผึ้งหวานนี่บ่มีแล้วพี่น้อง แต่บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้าไปเบิ่งก็ได้พ้อเห็ดอิหยัง จ้าพี่น้อง พ้อเห็ดหนังไก่ค่ะ บ่ค่ะ เห็ดหนังไก่เนาะ ดอกหนึ่งพี่น้องน้อยๆ พี่ดอกหนึ่งค่ะ ในพุ่มไม้ เห็ดตัวนี้แซ่บค่ะ ไปผัด คนเหยียบเรา เฒ่าก็บ่ฮู้ค่ะเฒ่าแล้ว พี่น้องจ๋า เห็ดเผิ่งขาแดง ลาลา ก็ยังมีให้เก็บ <laughs> ว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บพี่น้องจ๋า สองดอกค่ะ นั่นดอกหนึ่งค่ะ แต่ตะกร้าไหมพี่น้องนะ <laughs> ตะกร้าแบบพายเอา พี่น้องค่ะ นี่ ฝรั่งมันบ่มัก <laughs> ข่อยก็เอา ตัดขาเบิ่งจ้ะ เห็ดอันนี้ขา ขาเหลืองสวยนะพี่น้องนะ เห็นบ่คะ สวย ก็มีพอให้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็ดหน้าหนาวค่ะ สองดอก สองดอก ไปค่ะไปหาต่อ อ่าพี่น้อง ในที่สุดค่อยก็หาเราเจอ ถ้าค่อยเบิ่งบ่ผิด <laughs> พี่น้อง แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานบ่ค่ะ มันกันนะมันกันนะ ดอกแรกของ ลังหิมะตกค่ะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นค่ะ โอ้ยแม่น แม่นจ้ะแม่นแม่นล่ะนะ เฮ้ยดีใจแต่พี่น้อง ออกเสยค่ะ ออกเสยออกเสยค่ะ ผึ้งขาแดงค่ะพี่น้อง คน คนหลายนะคะมื้อนี้ ข้อยเห็นรถเต็มพี่น้อง คนเยอะ ผ่านศึกมาหลายค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปตัดขาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขาแดงค่ะผึ้งขาแดง พอได้เก็บอยู่ ผึ้งขาแดง กำลังขึ้นพี่น้องจ้าเนี่ย สวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นนะคะเห็ด เนี่ย ว่าว่าขึ้นนะก็ขึ้นนะคะเห็ดนะ เนี่ยมีพ่อเก็บนะคะ อืม สวยด้วย ไปต่อจ้า นะคะพี่น้องค่ะ เห็ดก็ขึ้นนะพี่น้องนะ เห็ดขึ้นอยู่ค่ะ นี่ เรามาเจอ ผึ้งขาแดงผึ้งขาแดงมันมักหนาวค่ะพี่น้อง มักหนาวมักฝน เพราะว่ามันทนเลยพี่น้อง นะ สวย นั่งรอใครคะ นั่งรอผู้บ่าวบ่ เก็บเห็ดม่วนผู้เดียวละค่ะ บอกกับไผดอกพี่น้องจ๋ามาผู้เดียว บอกกับเห็ดนะคะพี่น้องเอ้ย ดอกสวยๆค่ะ สวยสวย พี่น้อง ดอกที่สองค่ะ กำลังขึ้นนะพี่น้องนะ หวานมันแดดออกไหมจ๊ะ นี่ผึ้งหวานค่ะ ผึ้งหวานดอกน้อยๆจ้ะ กลางทางเลยพี่น้องค่ะ เก็บดูข้างทางนะ ทางคนยาง เห็ด <coughs> ขาแดงค่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่เน่าทรงคือสิเน่า ไปเด้อไปตัดขาเอาเนาะว้ายถากเลยพี่น้อง มาหลายแท้ แหมถากลุ่มพี่น้องค่ะ <laughs> จะไปตัดขาเอาพี่น้อง ผึ้งหวานผึ้งขาแดง ไปจ้า ถ้าคอยเบิ่งบ่ผิดพี่น้องจ้าน่าจะเป็นเห็ดผึ้งน้ำตาลเนาะ เห็ดผึ้งน้ำตาล อุ้ย ขาไหมพี่น้องล่ะ ขาเราก็งามเลยพี่น้อง อยู่ในขอนไม้ ดอกแรกค่ะ เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ ดอกที่สองค่ะ เฮ้ยนู่นนู่นสามดอก คนดอกนึงค่ะพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนจ้ะเอาดอกนี้ก่อน <laughs> ค่อยมากเห็ดตัวนี้พี่น้องมัน แซ่บนะจ้ะ อ่าขอดูว่ามันบ่ออกพี่น้องจ้ะ โอ้ยอย่าเพิ่งเฒ่าก่อนกันเด้อถ้าเฒ่าพร้อมกัน <laughs> เพิ่นน่ะไม่ได้หู้นะพี่น้องนะ อืม เอาพี่น้องเอ้ยสองดอกสองดอก อืม สองดอก ป่าเขียวสวยพี่น้อง แตกต่างกับหน้า หน้าร้อนฝนบ่ตกพี่น้อง ตอนนี้เขียวงาม อุดมสมบูรณ์เลย ฝนตกมาสองสามอาทิตย์ ป่าเขียวเลยค่ะ พอได้อยู่นะคะ นี่เดี๋ยวไปตัดขายเบิ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง นะคะ ผึ้งหวาน ขาสวยค่ะ หน้าหนาว ขางาม น้ำ มันได้น้ำ <laughs> แมงก็บ่หลายค่ะ หน้าหนาว โอ้ย จักเห็นบ่เห็นนะพี่น้อง โทษเด้อ สองดอกพี่น้อง ได้น้ำดีคัก ชุ่มแล้วล่ะค่ะ นะคะ <laughs> ไปแม่งพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย นะคะ ได้กล่องมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห มุมกล่องนะ ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะ อันนี้เห็ดผึ้งขาแดงค่ะ ค่ะ ทุกอย่างได้น้ำเป็นจั่งซี้พี่น้องนะ หนาวพร้อมค่ะ มันหนาวพี่น้องนะ มันหนาวแล้วแมงเลยบัดนี้ ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย ห้ามผึ้งออกค่ะ เฒ่า ขาแดง อ๋อ <laughs> มันขาแดง เห็ดหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดหน้าหนาว <laughs> ได้น้ำครับพี่น้องจ้ะ ไปต่อพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานหน่อย <laughs> ขึ้นค่ะพี่น้อง น่ะ กำลังขึ้นค่ะ นั่นดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็ดสมปีขึ้นนะพี่น้องนะ <laughs> ม่วนอีกแล้วค่ะ กำลังขึ้นอีกรอบพี่น้องนี่ รอบที่สามนะพี่น้องนะ ค่อยเก็บนะ นี่นี่นี่ จำเห็ดอัน แครอทที่ข่อยถ่ายรูปได้ปะคะ เน่าแล้วค่ะ เอ้ยพี่น้อง นี่ค่ะ นี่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  กำลังขึ้นค่ะ เอานะพี่น้องนะ สูดแล้วเอาเลยนะ เอ้ค่ะ กำลังขึ้นนะพี่น้อง เห็ดเผิ่งน้อยพี่น้องจ๋า ดอกเดียวคอหล่อ สวยค่ะดอกนี้ งามแท้ มีหมู่อยู่มีหมู่อยู่ มีเพื่อนด้วย แต่ใกล้กันนะพี่น้องตาข่อยแนมบ่เห็น สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆค่ะ ตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดงามๆ ผึ้งขาแดงค่ะ ดอกงามๆจ้า กำลังขึ้นนะพี่น้องนะเห็ดมีนะพี่น้องนะ ย่างเบิ่งนะพี่น้องนะหนาวก็ขึ้นจ้า แต่ตัวนี้แซ่บพี่น้อง จ้าไปต่อพี่น้อง เห็ดผึ้งขาแดงเนาะ เยอะมากค่ะ ให้ดอกหนึ่งค่ะ ต้นพริกนั่นดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ฮะ สามดอกพี่น้อง มันมักหนาวค่ะเห็ดผึ้ง มันขาแดงอีหลีค่ะ ดอกนี้ นี่อีกนะคะ ดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ ซาๆค่ะ ฮะ มันเอดเลยพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ก็ แซ่บคือกันจ้ะเห็ดผึ้ง เดี๋ยวดอกนี้ค่ะ เป็นจุ่มเลยนะพี่น้องนะ โอ้ยอันนี้ไปแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะไก่ตะกร้าคนนี้ สี่ดอกสี่ดอก ตัดขายเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องล่ะ เห็ดผึ้งหวานดอกกันพี่น้อง ตัดขายเบิ่ง เห็นว่า อากาศพี่น้องประมาณ สิบ สิบเอ็ดสิบสอง บ่หนาวค่ะ มีแดดอุ่นๆมีแดดอุ่นๆกล่องไม้ข่อยสดมากเลยพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆสามดอกมันนะ ผึ้งขาแดง สีสวยเห็ดผึ้ง ผ่านศึกคัก <laughs> ผ่านศึกคักศึกแน่ ได้บ่งามก็เล่มออกเนาะพี่น้องเนาะ มีเห็ดให้เก็บอยู่นะคะ หน้าหนาวก็ได้ หน้าหนาวก็มีเห็ดเก็บ แบบนี้ เริ่มจะไปแล้ว แห้ง หัวเปื่อย หัวเปื่อย หัวเปื่อยพี่น้อง ผึ้งน้อยค่ะ <laughs> มาออกตะออก ถือไม้ข่อยแต่พี่น้อง ดังตึมๆอยู่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันได้กล้องมาใหม่ค่ะ หามุมกล้องบ่เห็น กล้องอยู่ตรงกลางไหมพี่น้อง โน้ตโน้ตสิ ไปจ้าไปต่อจ้า ค่ะพี่น้อง ผึ้งน้ำตาลค่ะ พี่น้องขามางามเลยจ้า ขามาคืองามแต่พี่น้องป้า งามโพด แสงงามพี่น้อง แดดออกสวยแสง ค่ะ ว้ายพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งดอกหนึ่งค่ะ ว้า ยังมีให้เก็บค่ะ เห็ดตัวนี้ผมมากคักพี่น้อง นี่อุ้ย ขา ชอบค่ะพี่น้องเห็ดตัวนี้ โอ้น่ะหัวนี่ดีอยู่พี่น้องละเดี๋ยวไปเอาออกที่หลังพี่น้อง สวยสวยสวยไปตัวค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ดอกหนึ่ง สวยแล้วจ้า ไม่ ชอบมาก เห็ดตัวนี้พี่น้องจ๋า ปาดขา ขาเลิก โอ้ย ขาด ไปไปไป สวยค่ะพี่น้อง ถุงมือขดไปแล้วพี่น้องเอ้ย สวยสวย แต่กายแห้งอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่หนังไก่ งาม โอ้ย สวยสวยเนาะ ใต้หมวก ใต้ดอกมันจะเป็นสีเป็นเกล็ด เป็นขนเป็นเกล็ด เห็ดหนังไก่มีค่ะดอกหนึ่ง อืม กำลังขึ้นน้อยๆ เห็ดผึ้งหวานบ่มีหม้องนี้พี่น้องเคยมาเก็บ เห็ดนางไก่ขึ้นแทนจ้ะ ฮะ เอาไว้จ้ะ บ่เห็นก็เป็นแนวเนาะพี่น้อง ต่อจ้ะ พี่น้องจ้า ตื่นเต้นแล้วพี่น้อง เฮ้ยดอกบักใหญ่เลยพี่น้องนะ ว้าว น้องจ้า เห็ดผึ้งหวาน หน้าหนาวพี่น้อง หน้าเอ่อใบไม้ร่วงเนาะเห็ดผึ้งหวานหน้าใบไม้ร่วง ค่ะ ก็มีพอให้เก็บ เจออีกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย ขาไปใส่ละ ขาไปใส่ละ โอ้ โอ้ ขานาง โอ้ เอายากเลยพี่น้องเอ้ยมันขาหลด ขานิ่มค่ะ ไปจ้าไปจ้ามีอยู่จ้า ผึ้งน้อยพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ นี่ สวยค่ะ เกิดอยู่ข้างทางค่ะ นี่นะ ข้างทางคนยาง เฮ็ดอันนี้ฝรั่งบ่เอาดอกพี่น้องเขาบ่มัก ต้มแล้วน้ำมันดำไหมจ้ะ สวยค่ะสวย